안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกากาเกาหลี Channel ค่ะ ก่อนไปเริ่มเรียนฝากติดตามเพจของเราด้วยนะคะ บทนี้เราจะมาเรียนเรื่องโครงสร้างประโยคภาษาเกาหลีกันค่ะ ซึ่งโครงสร้างประโยคภาษาเกาหลีนะคะ มันจะมีหลายแบบเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย แบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งค่ะ จะเป็นประธานแล้วก็กริยา ประธานใส่ตัวชี้ประธานด้วยนะคะ อึนนึนหรือว่าอีกา ส่วนใครที่ยังจำเรื่องตัวชี้ไม่ได้นะคะ ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปตัวชี้ค่ะ ส่วนกริยานะคะ ก็ไปผันตามไวยากรณ์ต่างๆค่ะ โครงสร้างประโยคแบบนี้นะคะ กริยามันจะเป็นพวกอกรรมกริยานะ ก็คือกริยาที่ไม่ต้องการกรรมค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ เชกาเยปปอโย ฉันสวย เชกาค่ะ มาจากคำว่าชอที่แปลว่าฉันนะ ใส่กับตัวชี้ประธานกาค่ะ มันจะเปลี่ยนรูปค่ะ จากชอกาเป็นเชกา แล้วก็กริยาก็คือเยปอโย ประโยคนี้ค่ะ ทงเซงีชาโย น้องนอน ทงเซงน้องเป็นประธานค่ะ ก็ใส่ตัวชี้ประธานนะ ก็เป็นทงเซงี ส่วนกริยาก็คือชาโย แบบที่สอง แบบที่สองค่ะ จะเป็นประธาน กรรม แล้วก็กริยา ประธานใส่ตัวชี้ประธานด้วยนะคะ อึนนึนหรือว่าอีกา กรรมใส่กับตัวชี้อึนรึน แล้วก็กริยาเอาไปผัน ตัวอย่างประโยคค่ะ ชอนึน พาเบิลมอกอโย ฉันกินข้าว ชอฉันค่ะ เป็นประธานนะ ก็ใส่ตัวชี้ประธาน ก็เป็นชอนึน พับข้าวค่ะ เป็นกรรม ก็ใส่ตัวชี้กรรมค่ะ เป็นพาเบิล ส่วนกริยาก็คือมอกอโย ประโยคนี้ค่ะ 동생은 영어를 배워요 น้องเรียนภาษาอังกฤษ ทงเซงน้องค่ะ เป็นประธานนะ ก็ใส่ตัวชี้ประธาน ก็เป็นทงเซงเงิน ยองอภาษาอังกฤษค่ะ เป็นกรรม ก็ใส่ตัวชี้กรรมนะ ก็เป็นยองอรึน ส่วนกริยาก็คือเพวอโย แบบที่สาม แบบที่สามค่ะ จะเป็นประธาน สถานที่ แล้วก็กริยาเคลื่อนที่นะคะ กริยาเคลื่อนที่ก็ได้แก่พวกนี้เลยค่ะ คาดาไป โอดามา แล้วก็ทานีดาไปไปมามา คราวนี้เนี่ยสถานที่นะคะ ต้องใส่กับตัวชี้ A นะคะ เพราะว่าใช้กับกริยาเคลื่อนที่ค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ชอนึน ชิเบคาโย ฉันไปบ้านนะ ชอค่ะ ฉันเป็นประธานนะคะ ก็ใส่ตัวชี้ประธานนะ ก็เป็นชอนึน ชิบบ้านเป็นสถานที่ค่ะ ซึ่งใช้กับกริยาคาโย เป็นกริยาเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นสถานที่นะ ก็จะใส่กับตัวชี้ A ค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นชีเบ แล้วก็กริยาก็คือคาโย ประโยคนี้ค่ะ 동생이 학교에 와요 น้องมาโรงเรียน 동생น้องเป็นประธานนะคะ ก็ใส่ตัวชี้ประธานนะ ก็เป็น 동생이 학교โรงเรียนเป็นสถานที่ค่ะ ซึ่งใช้กับกริยาตัวนี้เลย วายโย มา อันนี้เป็นกริยาเคลื่อนที่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สถานที่ก็จะใส่กับตัวชี้ A นะ อันนี้ก็เลยเป็น 학교에 แล้วก็กริยาก็คือ วายโย แบบที่สี่ แบบที่สี่ค่ะ จะเป็นประธาน สถานที่ กรรม แล้วก็กริยา ประธานค่ะ ใส่ตัวชี้ประธานด้วยนะคะ อึนนึนหรือว่าอีกา สถานที่ใส่เอซอค่ะ กรรมใส่อึนรึน แล้วก็กริยาเอาไปผันนะคะ โครงสร้างประโยคแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นกริยาที่ไม่เคลื่อนที่นะคะ เพราะว่ากริยาที่ไม่เคลื่อนที่เท่านั้นค่ะ จะสามารถมีกรรมในประโยคได้นะ เพราะฉะนั้นสถานที่ค่ะ มันก็เลยใช้กับตัวชี้เอซอไม่ใช่ เอ นะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ 저는 집에서 밥을 먹어요 ฉันกินข้าวอยู่ที่บ้าน ชอฉันเป็นประธานค่ะ ก็ใส่ตัวชี้ประธานนะ ก็เป็นชอนึน ฉิบบ้านค่ะ เป็นสถานที่ ซึ่งใช้กับกริยาตัวนี้ค่ะ มกโย กิน เป็นกริยาไม่เคลื่อนที่นะคะ เพราะฉะนั้นสถานที่ก็จะใส่กับตัวชี้เอซอค่ะ แล้วก็พับเนี่ยข้าวเป็นกรรมนะ ก็ใส่ตัวชี้กรรมก็เป็นพาบึล แล้วก็กริยามกโย กิน ประโยคนี้ค่ะ 동생은 학교에서 영어를 배워요 น้องเรียนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียน 동생น้องเป็นส่วนของประธานนะคะ ก็ใส่ตัวชี้ประธานนะ ก็เป็น 동생은 학교โรงเรียนค่ะ เป็นสถานที่นะ ซึ่งใช้กับกริยาตัวนี้ค่ะ 배워요เรียน เป็นกริยาไม่เคลื่อนที่ สถานที่ก็เลยใส่กับตัวชี้เอซอ ส่วนยองอภาษาอังกฤษเป็นกรรม ก็ใส่ตัวชี้กรรมรึน แล้วก็กริยา 배워요เรียน คราวนี้ค่ะ ในส่วนของสถานที่แล้วก็กรรมนะ เราสามารถสลับที่กันได้ค่ะ เราจะเอาเอากรรมนะคะ ขึ้นก่อนสถานที่ก็ได้ไม่ผิดค่ะ เพราะว่ามันจะมีตัวชี้ระบุอยู่แล้วนะคะ แบบที่ห้า แบบที่ห้าค่ะ ประธาน เวลา สถานที่ กรรม กริยา ประธานใส่ตัวชี้ประธานด้วยนะคะ อึนเนินหรือว่าอีกา เวลาใส่กับตัวชี้ A ค่ะ แต่ว่ามันจะมีเวลาบางตัวนะคะ ที่ไม่สามารถใส่กับตัวชี้ A ได้ค่ะ สถานที่ใส่กับ เอซอ กรรมใส่อึนรึน แล้วก็กริยาเอาไปผัน ตัวอย่างเช่นประโยคนี้ค่ะ 저는 오늘 집에서 밥을 먹어요 ฉันวันนี้ฉันกินข้าวอยู่ที่บ้าน ชอฉันเป็นประธานนะคะ ก็ใส่ตัวชี้ประธานนะ ก็เป็นชอนึนคราวนี้โอนึนวันนี้เนี่ยเป็นเวลาค่ะ แต่ว่ามันเป็นเวลาที่ไม่สามารถใส่กับตัวชี้ A ได้นะคะ ก็จะวางไว้เฉยๆแบบนี้ค่ะ ส่วนฉิบนะคะ บ้านเป็นสถานที่ค่ะ ซึ่งใช้กับกริยาตัวนี้นะ มกโย ไม่เคลื่อนที่ก็จะใส่กับตัวชี้ เอซอ พับข้าวเป็นกรรม ก็ใส่ตัวชี้กรรมค่ะ เป็นพาบึล แล้วก็กริยามกโย กิน 동생은 월요일에 학교에서 영어를 배워요 น้องเรียนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนวันจันทร์ 동생น้องเป็นส่วนของประธานค่ะ ก็ใส่ตัวชี้ประธานนะ ก็เป็น 동생은 월요일 วันจันทร์ เวลานะคะ ก็ใส่กับตัวชี้ เอ นะ ส่วนสถานที่ค่ะ 학교 ใส่กับตัวชี้ เอ ซอ ยองงอ ภาษาอังกฤษนะคะ เป็นกรรมใส่กับตัวชี้กรรม ก็เป็นยองงอรึน แล้วก็กริยาเพวอโยเรียน คราวนี้ค่ะ เวลากับประธานสามารถสลับที่กันได้นะคะ เราจะเอาเวลาขึ้นก่อนประธานก็ได้ค่ะ แบบที่หก ประธาน เวลา สถานที่ กรรม ส่วนขยาย แล้วก็กริยา ประธานค่ะ ใส่ตัวชี้ประธานนะคะ อึนนึน หรือว่าอีกา เวลาใส่ตัวชี้ เอ สถานที่ใส่ เอซอ กรรมใส่อึนรึน ส่วนส่วนขยายนะคะ ก็วางไว้เฉยๆนะ แล้วก็กริยาเอาไปผันค่ะ เช่นประโยคนี้ค่ะ 저는 오늘 집에서 밥을 맛있게 먹어요 วันนี้ฉันกินข้าวอยู่ที่บ้านอย่างอร่อย ชอฉันเป็นส่วนของประธานนะคะ ก็ใส่ตัวชี้ประธานนะ ก็เป็นชอนนึน โอนึนค่ะ เป็นเวลาที่ไม่สามารถใส่กับตัวชี้ เอ ได้นะ ก็จะวางไว้เฉยๆค่ะ ชิบบ้านเป็นสถานที่ใส่กับตัวชี้ เอ ซอ ผับข้าวเป็นกรรม ก็ใส่กับตัวชี้กรรมนะ ก็เป็นพาบึล แล้วก็ส่วนขยายก็คือมาชิเกค่ะ อย่างอร่อย ก็จะวางไว้เฉยๆนะคะ ส่วนกริยาก็คือมกโย เอาไปผันค่ะ ประโยคนี้ค่ะ 동생은 월요일에 학교에서 영어를 열심히 배워요 วันจันทร์นะคะ น้องเรียนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนอย่างตั้งใจ 동생น้องค่ะ เป็นส่วนของประธานนะ ก็ใส่ตัวชี้ประธานค่ะ เป็น 동생은 วอโรอิล วันจันทร์ค่ะ เป็นเวลา ก็ใส่กับตัวชี้ เอ นะ ก็เป็น 월요일에 학교โรงเรียนเป็นสถานที่ใส่กับตัวชี้ เอ ซอ แล้วก็ยองงอภาษาอังกฤษเป็นกรรมค่ะ ใส่กับตัวชี้กรรมก็เป็นยองงอรึน ส่วนยอชิมีนะคะ อย่างตั้งใจอันนี้เป็นส่วนขยายกริยาค่ะ ก็จะวางไว้หน้ากริยาเฉยๆแบบนี้ แล้วก็กริยาก็คือเพวโยเรียน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ 다음 영상에서 뵙겠습니다.